สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมและก็จี้เครื่องรางไฟปีศาจของพระเจ้านะอันดับแรกเลยเราไปดูความสามารถของหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมก่อนนะครับอ่าเป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำห้าสิบสี่เปอร์เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้จะบวกเพิ่มสิบห้าเปอร์นะมีป้องกันการบังคับย้ายและการดักจับของฝ่ายตรงข้ามใช้ได้สองครั้งนะครับผมอย่างไม่หมดนะเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาสห้าสิบเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบเป็นหุ่นไล่กานะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบห้าเปอร์นะ ส่วนจี้ที่สองนะครับไฟปีศาจของพระเจ้านะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาสสี่สิบห้าเปอร์สร้างลูกไฟปีศาจบนพื้นที่ แลนด์มาร์คทั้งหมดนะไม่ว่าจะแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามหรือแลนด์มาร์คของของเรานะครับหรือของเรานะอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับไปตกลูกไฟก็จะถูกยกเลิกความสามารถนะย้ายหมดนะใน turn ของฉันนะครับถ้าตกลูกไฟปีศาจก็จะมีโอกาสสามสิบสามเปอร์บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรานะแล้วก็มีโอกาส ยกเว้นข้ามทางด้วยถ้าตก พื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ผมจะเล่นกับตำนานเอลลินนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะ หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียม ไฟปีศาจของพระเจ้า รองเท้ากักขังยูนิคอร์นและก็เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศเดี๋ยวมาดูกันนะว่าสองจี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันเล่นกับตำนานเอลลินจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
อีโวเอลลินนะครับ เขาใส่ หมวกอัคชิวมาใส่ ไฟปีศาจของพระเจ้านะครับ ใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำแล้วก็ใส่รองเท้ากักขังยูนิคอร์นโอ้โหยังโหดเลยทุกคน ยังโหดเลยยังโหดเลย เราเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้านะเดี๋ยวหาที่หลบกัน เปิดเทศกาลกับดักมา ว้าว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  อย่างเอาเลย หาที่หลบกัน หาที่หลบก่อน จะหลบไปยังไงดีนะ อ่า ปั๊บ แผนติดนะ ไปมึงไปนี่พิเศษไหมเนี่ย ไม่ไปนะครับไม่ไป เปิดเทศกาล อ่าเดินหน้าถอยหลังของเกาะลอยฟ้าเนาะอ่า เอาไงดีนะ <laughs> จะหลบไปยังไงดีถอยกลับหลังแล้วกันปั๊บ เออ หวังว่าจะรอดนะ โอ้ยลูกไฟขึ้น ลูกไฟขึ้นลูกไฟขึ้น ปั๊บ ต้องหลบไปละ <laughs> ลูกไฟขึ้นเฉยเลย ลูกไฟปีศาจของฝ่ายตรงข้ามนะ ลูกไฟขึ้นอีกโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับของฝ่ายตรงข้ามนะไม่ใช่ของผมนะ ทางผมเนี่ยลูกไฟจะเป็นสีฟ้านะไปมุมไปนี่พิเศษเขามีกันวิกเนาะ เขามีกันวิกไปไปแล้วกัน เดี๋ยวไปลงลูกไฟก่อนอ่าไปแดนของฉัน ปั๊บไปลงลูกไฟถูกยกเลิกนะ แทนที่ได้เปิดโอลิมปิกมันมันไม่ได้เปิดโอลิมปิกเลยเนาะ เอาเพื่อนเอา อ่าลูกไฟเป็นของเราแล้วทีนี้เป็นลูกไฟของเรามั่งแล้ว ไงเพื่อนแมงกะพรุนวาง ไปมุมไปนิวเซต ไปลงแมงกะพรุนนะ ครับจ่ายเงินเลยปันติดอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไงเนี่ย เปิดเทศกาลทีนึง เสียดายลูกไฟไม่ติด มันไม่ติดตรงนี้
สิบสอง
ยังไง วาบไหม ไม่วาบนะ อ่าลูกไฟขึ้นทุกคนลูกไฟขึ้นอ่า ศึกแห่งลูกไฟ เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นวาบไหมวาบนะเด้งดึง ลงแมงกะพรุนของผม ตกอ่านี่นี่นี่ ตกลูกไฟเหมือนจะถูกยกเลิกความสามารถนะเดี๋ยวผมจะ ผมจะถอยกับหลังนี่ไหม ถอยกับหลังไปก่อนไปลงลูกไฟเออบังคับย้ายไหม มับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> ไม่บังคับย้ายนะสามสามเปอร์ กับดักมา เปิดเทศกาลไปก่อน มีอะไรมีอะไรถอยผ่านไหมถ้าถอยผ่านมีโอกาสที่จะสาบแต่ถ้าเราถอยชนลูกไฟเราจะบังคับจ่ายเงินเลยอ่างั้นถอยชนลูกไฟก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ถอยชนแมงกะพรุนก่อนโอ้พูดผิดนะ ชนแมงกะพรุนไปทีนึงอ่าบังคับจ่ายเงินนะ เดี๋ยวดูว่าตกลูกไฟมันจะบังคับย้ายไหม มับอ่ะฮะ งานเข้าลูกไฟเปลี่ยนของฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนเป็นของฝ่ายตรงข้ามแล้วเออเดี๋ยวเปิดเทศกาลนะ กับดักวาง ติดหมวก เดี๋ยวเราจะ <laughs> ไปลงแมงกะพรุนเพื่อจะบังคับจ่ายเงินมับอืม สบายสบาย เคลื่อนย้ายไปในแถว แปนว่าไง แปนเอลลินไม่ติดนะผมจะทอยเก้าเพื่อจะผ่านเขาเพื่อสาบนะ สาบไหมหมวกหุ่นไล่กาเริ่มต้นห้าสิบเปอร์สาบไปทีนึงโอ้โหแล้วก็ ไปแดนของฉันนะ แมงกะพรุนมาไหมแมงกะพรุนมาถ้าแมงกะพรุนมา อ่าเราเอาแมงกะพรุนวางที่แลนด์มาร์คของเราแล้วเราก็เปิดเทศกาลใส่ ล้มไหมเนี่ย มับอืม ล้มละลายนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวซาโฮนะต้นตำรับลูกไฟนะครับผม <laughs> นี่แหละนี่แหละต้นตำรับลูกไฟนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างหรือตัวเองก่อสร้างก็จะมีโอกาสสิบห้าเปอร์สร้างลูกไฟปีศาจบนพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมดนะ ไงเพื่อน ว้าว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 มี หมวกซานต้าเนาะหมวกระเบิดเนาะ เห็ดพิษ แหวนแม่เหล็กหัวมุมแล้วก็หมีจอมบึ้งโอ้ยตกปั๊บบังคับย้ายปุ๊บอืม ที่จริงอ่ะลูกไฟตะโหมันก็บังคับย้ายนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าลูกไฟขึ้นโอ้โห ดอกแรกลูกไฟขึ้นเลยนะอ่า เอาแมงกะพรุนวาง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เปิดเทศกาลได้ไหมถ้าเกิดเปิดเทศกาลมา ไม่เอาดีกว่า <laughs> เราอยากจะไปสาบเขา อัดอืมดีนะเห็ดพิษไม่ดึงนะ ปั๊บอืมแปนว่าไงแปนไม่ติดนะครับแปนของเอลลินไม่ติดเดี๋ยวเราทอยผ่านเพื่อจะลุ้นสาบ ขอสาบหน่อยเพื่อน ยังไง สาบไปทีนึงโอ้ยห้าสิบเปอร์สาบเลย การบินไหมจ๊ะ ใช้การ์ดไหม ใช้การ์ดนะครับใช้การ์ดนะ เราก็ใช้การ์ดเหมือนกันเมืองแพงนะเนี่ย ฟับอืมแมงกะพรุนมาไหมแมงกะพรุนมานะครับแมงกะพรุนมา เอาแมงกะพรุนวางแล้วก็อ้าวไม่เปิดเทศกาลโอ้เก้าสิบเปอร์ไม่เปิดเทศกาลนะ ใช้ได้ใช้ไล่เอลลิน <laughs> ไปแดนของฉัน ปั๊บ กับดักมา ฮะแมงกะพรุนไม่ติดแมงกะพรุนแปดสิบห้าเปอร์ไม่ติดนะ อย่าคิดมากแค่แปดสิบห้าเปอร์เองอย่างน้อยก็เปิดเทศกาลวะเปิดเทศกาลก่อนนิดนึง เทิร์นเดียวล้มมาลาย ล้มไหมเพื่อนล้มนะครับล้ม มา เจอกับ อีโว ไนกี้นะ เอาอะไรมามั่งเนี่ยอีโวไนกี้โอ้ยใส่หมวกไทเทเนียมโจมตีมาใส่ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศมาใส่บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีแล้วก็ใส่ปืนกักขังหลุมดำนะว้าวยังโหดเลย โหดมากไนกี้ ผมเนี่ยไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะ ยังไม่ได้ทำ off นะครับยังไม่ได้ทำ off เจออาสาบนี่ไม่รอดแน่ๆถอยผ่านถอยผ่านเราปั๊บเนี่ยเตรียมสาบเราแน่ๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบโจมตีเขา วับ ไปเก็บดาบอ้าวเอฟเฟกต์ฟันร้ายมาดาบหายนะครับดาบหาย ยังไงเอ่ย ถอยเจ็ดเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ <coughs> วาร์ปไหมเนี่ยวาร์ปนะ ยังเอายังเอา ไปเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปหน้าแปดช่องนะฟ้าบอ้าวนี่ลูกไฟขึ้นนะทุกคน ลูกไฟขึ้นไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษเออ เดี๋ยวเราจะวางแมงกะพรุนไว้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
เปิดเทศกาลอ่ะกับดักมานะ กับดักมา คือเราไปสาบเขาเนี่ยสาบไม่ได้แน่นอนเขายืนอยู่บนเอฟเฟกต์บริสุทธิ์เนี่ยเฮ้ยใช่ปะ อ๋อเขาไม่ได้ยืนอยู่บนเอฟเฟกต์บริสุทธิ์นี่หว่า เอฟเฟกต์ฟันร้ายผมทับไปนะ แม่ <laughs> ถอยผ่านนี่ไหม เดี๋ยวค่อยถอยผ่านแล้วกัน ตอนนี้เราต้องการชนแมงกะพรุนถ้า warp อ่ะไม่เอาชนแมงกะพรุนไปก่อนมาบไปทีนึงเออเขาเสียโคมป้องกันไปนะถูกบังคับจ่ายเงินนะครับ ไปมุมไปที่พิเศษเอ้ยเอาแมงกะพรุนวาง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลทีนึงเออ เราจะ warp แล้วเรากำดักไปวางรอแล้ว เนเทศไปนึงมับอืม เอาแมงกะพรุนวาง ฟับ
เลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธี
เปิดเทศกาลเข้าไป หมวกไม่หลุดนะ ถอยกลับหลังไหมถอยกลับหลังนะครับเดี๋ยวเราจะลองสาบดูก่อนนะดูดิห้าสิบเปอร์จะสาบไหม ยังไง สาบไหมมับ ไม่สาบนะถ้าไม่สาบจะบวกเพิ่มนะครับ ใบแดงของฉัน ฟับอืมไปมุมไปนิเสพเนี่ยไปนะครับเอาแมงกะพรุนวาง เอาแมงกะพรุนวางอ่าแล้วก็เปิดเทศกาลเข้าไปนึงเออติดหมวก กับดักไม่มานะกับดักไม่มาก็ไม่วาร์ปนะครับเดี๋ยวปิวอ่าเดินหน้าแล้วกันเดินหน้าเพื่อชนแมงกะพรุน อ่าไม่วาร์ปชนแมงกะพรุนก่อนมับตัวแรกนะแมงกะพรุนตัวแรกบังคับจ่ายเงินนะครับ กาต้องบินนั่นแหละ ยังไง ยอมล้มละลายเลยทุกคน
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตำนานวินเทอร์นะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
ใส่หมวกระเบิดมาใส่ บัตรเชิญบัตรจับมาใส่ โรกปี้ซุปเปอร์เดมชั่นมาแล้วก็ใส่ไฟปีศาจในตำนานอุ้ยยังโหดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
จะโหดไปไหนเนี่ยลูกพี่ไปมุมหรือไปนี่พิเศษนะ ถ้าเกิดเราไป พื้นที่ของมุมหรือพื้นที่พิเศษ อืมวางก่อนวางก่อนเออ เปิดเทศกาลมีเดินหน้าถอยหลังไหมเขาไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะเอากับดักวางปั๊บ ถ้าไม่มีเดินหน้าถอยหลังเราหลบมาแถวนี้ได้เนาะ ไปไหมไปเลยดีกว่าบัตรดึงมาดิโอ้โหเสียหมวกเลย <laughs> ป้องกันการบังคับย้ายหรือดักจับนะ ป้องกันบังคับย้ายไปแล้ว ฟับอืมวางเมืองไหมวางเมือง ฟับชาร์จโลหน่อยลูกเอออย่างน้อยก็ชาร์จให้เราชื่นใจหน่อยเบิ้ลได้ไหมเนี่ยเบิ้ลได้นะ เคลื่อนย้ายไปในแถว อ่าเปิดเทศกาลเอ้ยแปนไม่ติดนะแปนไม่ติด อ่า ถอยสีได้ไหม ถอยสีได้นะถอยสีได้ อ่าไม่สร้างแล้วกัน คือถ้าสร้างเดี๋ยวโดนก๊อปปี้เขาติดจะวุ่นวายนะ ดูเขาดูเขาเขาจะเอายังไง เขาจะเอายังไงจ๊ะ เขาเอาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมานะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ <laughs> จะกันพวกหุ่นเล็กกงเล็กกาของเราเนาะอ่าลูกไฟขึ้นนะ ลูกไฟขึ้นขึ้นที่เมืองเราที่แลนด์มาร์คของเรา ยังไง แขวนติด ลูกไฟขึ้นอ่าลูกไฟขึ้น เปิดเทศกาลด้วยนะ ยังไงอ้าวมีไปนี่พิเศษด้วยเหรออ๋อมีไปมุมหรือไปนี่พิเศษจากโดนก๊อปปี้ซุปเปอร์เดมชั่นนะ เอาแล้วเอาแล้วจะโดนนะเรา กลับเมืองอ่าเอฟเฟกต์วันร้ายมาเปิดเทศกาลเพียงอืม ยังไงจ้ายังไงจ้าเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเออ ถ้าเราเคลื่อนย้ายไป ถ้าเราไปสร้างแลนด์มาร์กเนี่ย อาจจะโดนยิงระเบิดได้หรือไม่ก็ลูกไฟเขาติดก็จะทำให้เราเนี่ย เล่นลำบากนะปั๊บอืม ไปมุมมันไปนี่พิเศษอ่าเดี๋ยวเราเอา เอาแมงกะพรุนวางไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
เปิดเทศกาลนะครับเอากับดักวาง เปิดเทศกาลไปก่อนเปิดเทศกาลไปก่อน อ่า โดนบอดดึงนะเสียขมป้องกันเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับเมืองนะครับเราจะกลับเมือง ตกลูกไฟเปลี่ยนเป็นลูกไฟของอ่าเนี่ยเนี่ยของเขาอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมจะไปยังไงดีเนี่ย เอาวางก่อน มา จะถอยผ่าน เพื่อสาบเขาอ้าวผมไม่เปิดเทศกาลเหรอ โอ้ผมไม่เปิดเทศกาลทุกคน ไอ้บ่เปิดเทศกาลเซยเลยอ่า กลับเมืองตัวเองไม่ได้นะไอ้กลับแลนด์มาร์คของตัวเองไม่ได้แล้ว ว่าลูกไฟ เขาขึ้นน่ะ ปั๊บอืมโอ้โหลูกไฟขึ้นบานเลย อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม เปิดเทศกาลไปนึง อ้าวหมวกก็หลุดเหรอ มับอืม ยังไงนะสบายสบาย เมื่อกี้ไม่สาบใช่ไหมทอยผ่านเขาไม่สาบใช่ไหม ไม่สาบนะบวกเพิ่มเป็น เป็นเดี๋ยวนะเป็น หกสิบห้าเปอร์เนาะ อืม warp ไหม ต้อง warp ไปละถ้าไม่ warp เดี๋ยวแย่ warp บอทดึงโอ้โห แปนว่าไงแปนติดนะ อ่า ปั๊บอือหือโดกปีเขาติดระเบิดลงโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
งานเข้างานเข้า เออเปิดเทศกาลใช่ไหม เปิดเทศกาลก่อน มีอะไรออกบ้างเนี่ย โหเล่นยากอะ่ะ ถ้าเรา warp จะโดนบอทดึงแน่เลย ไม่ไปแล้วกันเออ อืม ยังไง ถอยชนแมงกะพรุนเราไปทีนึงเออฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตอนเนี้ย ลูกไฟของเขานะ ตอนเนี้ยลูกไฟเป็นของเขา เฮ้ยระวังชนแมงกะพรุนมับ บังคับจ่ายเงินอันเรียบร้อยโอ้โชคดีนะที่เขาไม่ได้เอาพวกไอ้ warp มาเออไอ้พวกเกาะลอยฟ้าแล้วก็ warp มา มา เจอกับ แบมบิน่านะ
จะได้เล่นก่อน
เราได้เล่นก่อนนะแบมบิน่าเอาอะไรมามั่งโอ้ยแบมบิน่าใส่หมวกหุ่นไล่กาแต่นี้เนี่ยมาใส่ แม่มดหัวใจตึกตักใส่อะไรมาอีกใส่หมีจอมบึ้งแล้วก็ใส่ไฟปีศาจของพระเจ้านะโอ้โหโคตรโหดเลยทุกคน โหดไปไหนเนี่ย อืม อ่า นะฮะเดี๋ยวนะ เอาแมงกะพรุนวางก่อน เอาแมงกะพรุนวาง เปิดเทศกาลกับดักวาง ชาโร่เลยลูก ชาร์จโล่หน่อยน้อง ไม่ชาร์จโล่ด้วย เดี๋ยวเรามากัน ลายสี่ก่อนลายนี้มันอันตรายเขามียิงระเบิดไหม ไม่มียิงระเบิดเนาะถ้าไม่มียิงระเบิดเราวาร์ป ฟาบ ว่าไงแป้นเออแป้นติดแป้นติดฟาบโอ้โห เกิดอะไรขึ้น เอาแมงกะพรุนวาง ไปมุมไปนี่พิเศษ หาที่หลบกัน เคลื่อนย้ายไปแถว
ที่ที่จะย้าย
สร้างไปเลยสามหลังเออ อ่าชาร์จโล่ทองเดี๋ยวเบิ้ลอีกครั้งได้ไหม เบิ้ลอีกสักครั้งนะเฮ้ย <laughs> เงินผมเริ่มร่อยหรอ ด่านนี้มันใช้เงินเยอะมากๆลูกไฟขึ้นโอ้โห เอาแมงกะพรุนวาง ฟับ เปิดเทศกาล กับดักวาง อืม เดี๋ยวนะเขามีการวิกไหมเนี่ยเฮ้ยเขาไม่มีการวิกอะเราจบวิกแล้วไหม กดดันกดดัน <laughs> เคลื่อนย้ายไปในแถวเฮ้ยสร้างเยอะก็ไม่ได้อีกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกไฟก็ขึ้นนะ ไม่เป็นไรเราจะหาทางจบวิกเนาะ ฟับลูกไฟขึ้นไหมโอ้โหลูกไฟขึ้นเลยลูกไฟขึ้นเลย เขาไม่มีการวิกใช่ไหมเราก็ จบวิกสิเออ อัดยังไง ไงจ้าไงจ้าก่อสร้างลูกไฟเราขึ้นนะเว้ย ลูกไฟเราไม่ขึ้นนะใบแดงนะอย่าวับเออใจเย็นใจเย็น เบิ้ลสองไปนะ ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์คนะแบมบิน่า เบิ้ลสองไป ยังไงสุ่มสร้างแลนด์มาร์คใบแดงนะอย่าด้วย อืมเบิ้ลสองไป ลงอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <coughs> ยกเลิกได้ไหมยกยกเลิกความสามารถนะเอ้ยยกเลิกความสามารถ อ่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ตัดเมืองก่อนไหมตัดเมืองไม่ได้เนาะตัดเมืองไม่ได้ เป็นแดนของฉัน เป็นแดนของฉันเออ ฟับอืมสร้างดีไหมถ้าสร้างลูกไฟจะขึ้นไหมเนี่ยโอ้ลูกไฟขึ้นเลย โอ้ <laughs> ลูกไฟขึ้นเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพื้นที่
เอากับดักวาง เปิดเทศกาลก่อนติดคมกันนะเดี๋ยวเราถอยชนแมงกะพรุนก็ได้ คือเราไม่อยากจะไปตกลูกไฟของเขาไงเดี๋ยวจะถูกยกเลิกความสามารถนะ ชนไป ชนแมงกะพรุนไปมับทีนึงบังคับจ่ายเงิน โอ้ยสู้เดี๋ยวทุกคนเขาสู้อ่ะ ลูกไฟขึ้นไหมเนี่ย ลูกไฟขึ้นไหมจ้า <laughs> ลูกไฟไม่ขึ้นนะ ลูกไฟถึงลูกไฟขึ้นเราทอยชนแมงกะพรุนก็เรียบร้อยนะมับทีนึง เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างทุกคน ก็พอใช้ได้นะ หมวกหุ่นไล่กา มันก็สาบมั่งไม่สาบมั่ง แต่ข้อดีของมันคือมีป้องกันการบังคับย้ายด้วยใช่ไหมถ้าเอาไปเล่นกับการ์ดที่มีโคมป้องกันเนี่ย เราก็ ไม่ต้องใช้พวกหมวกอาร์คชิลเออใช่ไหมมันมีโล่อยู่ในตัวเนาะไอเอลลินเนี่ยถ้าเกิดมี costume เนาะส่วนไอ ไฟปีศาจของพระเจ้าเนี่ยไอ้บังคับเนี่ยบังคับไปเมืองแปลงสามสามเปิดแทบไม่ติดเลยทุกคนแทบจะไม่ติดเลยนะแต่ว่าไอ้ลูกไฟอ่ะสร้างดีอยู่ นะ อ่ะใครสนใจสองจี้นี้ก็ไปตามหากันได้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย